สำหรับคลิปนี้นะฮะโอมี CRV 2.4 EL ขับ 4 นะครับ รุ่น 7 ที่นั่งปี 2017 จด 2018 759,000 บาทนะครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะฮะใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ตามมาชมได้เลยคันนี้สีเทานะครับ อัดเสียงทับลงไปนะฮะพอดีวันที่ผมอัดเนี่ยเสียงไม่เข้านะครับยังไงตามมาชมได้เลยครับอันนี้รถมือเดียวครับ รถสวย
มาชมตัวรถกันนะครับสำหรับรุ่น CRV Gen 5 นะครับ เริ่มต้นก็ปี 17 นี่แหละนะครับ มีทั้งขับ 2 ขับ 4 นะครับ ในโฉมแรกของเขาก็คือโฉมนี้นะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นท็อป ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ7ที่นั่ง ส่วน 5 ที่นั่งเนี่ยจะผลิตตอนปี 2019 นะครับ คันนี้สภาพรับเข้ามาเลยนะครับ ดูรอบๆคันกัน คันนี้ถ้าไม่มีรอยเลยนี่ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวช่างเขาวงไว้นะเดี๋ยวเขาไปปรับสภาพพวกสีให้นะฮะ น้ำมันรองรับถึง E85 เซ็นเซอร์ถอยลูกค้าถ้าเดิมติดมาแล้วนะ2จุดนี่ครับ เขาจะวงๆเอาไว้นะ เวลามีรอยพวกนี้ มาทำสีนะครับ เก็บไม่เยอะนะคันนี้ถือว่าสภาพมาค่อนข้างโอเคแล้วแหละ สวยนะฮะ แต่คันนี้ยางปี 19 นะครับ กูดเยีย แต่ดอกยังเยอะอยู่เลยนี่นะฮะ ดูที่ตรงนี้ได้นะมียาง ล้อแม็กเนี่ยที่เห็นครูดเขาทำให้ด้วยนะครับ ลูกค้าชอบกันหลายท่านนะ ตัวสีเทานะครับ ถามมาหลายคนเลย ส่วนใหญ่เป็นสีเทา 5 ที่นั่งเนี่ยลูกค้าหาเยอะนะแต่ยังไม่มีนะมี 7 ที่นั่งนะฮะลองชมมันก่อนแล้วกัน มีฟิล์มนะฮะแต่ว่าเอาตัวกระจกลง เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ภายในก็จะเป็นลายไม้แบบนี้นะที่เป็นรุ่น 7 ที่นั่งแอร์แบ็ก6ใบนะครับ คู่หน้า side airbag ด้านข้างนั้นจะเป็น ม่านแอร์แบ็ก แอร์ก็มีแถว 2 มีนะครับ แล้วก็แอร์ headroom มีให้นี่นะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพดีนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยเตะเปิดก็ได้นะครับ หรือกดจากรีโมทก็ได้แบบนี้นะฮะ สะดวกสบาย นี่ครับตัว 7 ที่นั่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยพลาสติกยังอยู่เลย ไม่ค่อยมีคนนั่งด้านหลังนะฮะ ไม่ใช้ก็ พับลงมาได้แบบนี้ ที่ผมบอกไม่ค่อยมีคนนั่งเพราะว่านี่ฮะให้ดูพื้นที่เห็นไหม มันจะไม่ค่อยใหญ่ครับ อย่างโอมเนี่ยนั่งไม่ได้แน่นอน ก็ ให้สำหรับพวกเด็กนั่งได้นะครับ เวลาเราพับไปเนี่ยก็ พื้นที่ว่างก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเบาะแถวที่2เนี่ยก็สามารถ พับไปได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูเวลาพับแล้ว อุ้ยล็อกอยู่แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ พับลงไม่ได้ ถ้ามองจากด้านหลังเนี่ย นี่นะครับเวลาเรามองจากด้านหลังครับ ก็จะกว้างประมาณนี้นะฮะ เตะปิดได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวดูฝั่งคนขับกัน ตัวเบาะไฟฟ้ากระจกให้ออโต้ทั้ง 4 บานมานะครับ เป็น push start ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ 2.4 รุ่นท็อปก็ให้พวก cruise control ไฟหน้าออโต้ นี่ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ เลขไมล์ 89,647 หน้าจอกลางกล้องถอยครบอยู่แล้วนะครับนี่จะเป็น touch screen มี map นะครับ ตัวนี้ก็รองรับมี Apple CarPlay Android Auto มีให้ด้วยนะครับ นี่สามารถดึงตัวหน้าจอมือถือเข้าที่ตัวหน้าจอนี้ได้นะครับ กล้องถอยชัดเจนปรับได้ 3 มุมมอง ภายในกว้างๆนะครับ รถขับสบายทัศนวิสัยดี มาชมห้องเครื่องเดิมๆก่อนล้างนะครับ นี่เอิร์ธดีมครับ 2.4 ฝุ่นเพียบ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวโอมล้างให้นะฮะ ไม่ให้โอมสิ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เขาล้างให้นะ นี่ฝาหน้าเดิมๆ เห็นไหมครับ ฝาโปร่งหน้าเดิมๆ ก็จะมีเพจแบบนี้อยู่นะครับโอมบอกในหลายๆคลิป สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ คันนี้ ปิดกระจกก่อน ปิดจากรีโมทได้นะก็ติดต่อโอมได้ที่เบอร์ 085-222-1133 นะครับ เป็นโชว์รูม Honda ขายเองนะฮะ มีทั้งป้ายแดงทั้งมือ2นะ ผมดูในส่วนของรถมือ2อยู่นะครับ รถทุกคันก็จะ คัดสภาพเข้ามาขายทุกคันฮะ วันที่โอมเอามาถ่ายเนี่ยคือวันที่รับเข้ามานะฮะร่องรอยที่โอมถ่ายก็คือเดี๋ยวเขาจะเก็บให้ด้วยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยผมจะลงให้ที่ด้านหน้าจอนะ บริเวณ มุมบนด้านซ้ายแล้วกันนะครับ วันที่โอมลงรถคันนี้ราคาออกแล้วแน่นอนนะครับนี่โอมมาถ่ายเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเข้ามาหลายคันนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะ ไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่หารถมือสองใช้งานอยู่ก็อย่าลืมถึงโอมนะฮะรถมือสองศูนย์ฮอนด้าขายเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ